ถามเด็กกลุ่มเป้าหมายของเราว่า หนูต้องการที่จะ เรียนต่อระดับไหนไหมหนูต้องการที่จะไปสอบตำรวจไหมสอบพยาบาลไหมสอบอะไรไหมเราก็จะจัดโครงการค่ายพัฒนาผู้เรียนขึ้นมา เพื่อจะให้กลุ่มตรงนี้ได้รับความรู้ให้ได้มากที่สุดที่เราสามารถทำให้ได้เต็มศักยภาพของคณะครูของเรา เพื่อจะจัดความรู้ให้เขาเข้าไป เพื่อเขาจะไปต่อยอดในสิ่งเขาต้องการกับเราได้
ยินดีต้อนรับแล้วก็ขอบคุณคณะที่มาศึกษาดูงานนะครับ ซึ่งนำโดยท่านอธิบดีกรมการศึกษานอกโรงเรียน ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ ทั้งหมด 18 ท่านครับ เรายินดีต้อนรับ แล้วก็ขอบคุณที่ท่านมาเยี่ยมเยือนเรานะครับ วันนี้จะเห็นได้ว่า องค์ความรู้ที่ท่านจะได้เนี่ย น่าจะอยู่กับเราทั้งวันถึงจะหมดนะครับ มีโอกาสเดี๋ยวเรา สอบถามกันหลังไมค์เนาะนะครับคำถามต่างๆเนี่ยเรายินดีที่จะตอบ ผมได้เห็นมิติที่ว่าตอบแบบในเชิงพื้นที่นะครับ ไม่มีผิดมีถูกอยู่ที่ว่ามุมมองในการตอบความเหมาะสมเป็นยังไง เพราะว่าทางนี้เป็นฝ่ายปฏิบัติเนาะฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายนโยบาย ก็จะได้เอาสองมุมมองมาเจอกันนะครับ ไปปรับใช้นะครับ ตรงนี้เป็นการคล้ายๆว่าเลคเชอร์นะครับเลคเชอร์เดี๋ยวเราจะเน้น active learning ก็คือจะมี 4 ฐานการเรียนรู้ให้ท่านได้ไปจับไปสัมผัสไปฟังไปเห็นของจริงนะครับ ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมชมเรา ส่วนที่ 2 ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ นำโดยท่านร้อยตำรวจตรี ควรินทร์นะครับ นายกอบตตำบลขำป้อมนะครับท่านเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาสกรระดับตำบลขำป้อมนะครับ ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นแขกผู้มีเกียรติแล้วก็มาร่วมตอบคำถาม รวมถึงคณะกรรมการสถานศึกษาของตำบลขำป้อมทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติกับเราเสียสละเวลามาวันนี้นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณท่านคณะผู้บริหาร สถานศึกษาที่เป็น ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหลายสถานศึกษานะครับที่มานะครับกราบขอบพระคุณท่านดร.สวรส คุณโคตรนะครับ ที่เป็นผู้ติดตามนำคณะศึกษาดูงานมาเยี่ยมชมเราในวันนี้นะครับ ขอบคุณคุณ นักวิทยากรภาคีเครือข่ายนะครับ ที่มาร่วมเป็นแขกแล้วก็จะเป็นผู้ที่ถ่ายทอดความรู้ให้พวกเราด้วยในฐานต่างๆนะครับ ขอบคุณข้าราชการครูนะครับที่มาร่วมให้กำลังใจในวันนี้คณะครูสกร ระดับอำเภอพระยืนวันนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ของ ระดับตำบลขามป้อมนะครับ ซึ่งท่านหัวหน้ายงยุทธเนาะเป็นหัวหน้าศูนย์ตำบลนะครับยังไงขอให้ท่านเสียงปรบมือให้ท่านหน่อยครับวันนี้ท่าน ปรบมือแล้วไงนะครับเรามีแนวอยากบอกหลายอยู่นะครับเดี๋ยวซ้ำนี่กันแล้วก็มีคณะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพระยืนนะครับที่มารอต้อนรับเสื้อสีม่วงนะฮะสีม่วงนะครับเนี่ยขออนุญาตปรบมือให้ท่าน วันนี้ทุกท่านเต็มใจที่จะมาร่วมต้อนรับนะครับร่วมต้อนรับทุกท่านเราก็พยายามปรับสถานที่แล้วก็เตรียมองค์ความรู้ให้ทุกท่านได้อย่างเต็มเปี่ยม หากมีโอกาสหน้านะครับทั้งท่านอธิบดีและคณะนะครับเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่งก็จะจัดให้อย่าง เอาจัดหลักสูตรสัก3 วันที่นี่เลยก็ได้นะฮะเรายินดีต้อนรับนะครับนะฮะแล้วไว้โอกาสหน้าค่อยมาพบกันใหม่ยังไงขอบคุณทุกท่าน หลังจากนั้นจะให้ท่านพิธีกรนะครับแนะนำแหล่งเรียนรู้ศูนย์ต่างๆทั้ง4ฐานนะครับแล้วก็ถ่ายภาพร่วมกันครับขอบคุณครับ
เพราะว่าบ้านข้าพเจ้าบ่ได้มีแบบนี้ ก็เป็นการอันหนึ่งที่ว่ามี เป็นกำลังแห่งในการ อันเรื่องช่วยให้กิจกรรมต่างๆดำเนินไปด้วยดี และก็ช่วยให้ ชุมชนเห็นว่าชุมชนมีส่วนร่วมอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ขอขอบใจมากค่ะ ก่อนนั้นเรามีที่ของที่ระลึกเล็กน้อยมอบให้ผอ.เจ้า
ตอนแรกเขาสิเจาะหัวไว้ระยะ ปุ๋ยที่เขามักแล้วจากเห็นไหมครับลงมักไว้เป็นเดือนนะครับพริก อาทิตย์หนึงจะพลิกทีนึงต้องไปมักไว้ก่อนนิดนึง ถ้ามันมีเชื้อราแล้วเวลาเขาไป ทำดินปูแล้วแต่ให้ต้นไม้มันตาย มันสิได้นี่ครับแล้วเราเสียบลงนี่เสียบเลย เสียบ